สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องดูดวงผึ้งน้อยนะคะ เพื่อนๆทุกท่าน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปทำนายนะคะว่าในอาทิตย์หน้าเราจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ โดยไพ่ชุดนี้เป็นกองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม และกองที่สี่ค่ะ ขอให้เพื่อนๆตั้งจิต ตั้งสมาธินะคะ ในการเลือกไพ่ที่ขอให้ไพ่ช่วยทำนายทายทักให้ว่าในอนาคตเราจะเป็นอย่างไรนะคะ ค่ะ เพื่อนๆเลือกกันได้หรือยังเอ่ย จริงๆเพิ่งเลือกแล้วนะ <laughs> วันนี้รอบนี้เพิ่งเลือกกองที่สามค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในส่วนของ กองที่หนึ่งไพ่จะทำนายทายทักว่าอย่างไรนะคะค่ะในส่วนของกองที่หนึ่งนะคะ โหจริงๆเพิ่งก็อยากจะบอกว่าขอกองที่หนึ่งบ้างได้ไหม <laughs> กองที่หนึ่งอะค่ะ เพิ่งมองว่าในส่วนของการเงินของคุณนะคะ มองว่าสามารถเป็นเจ้าของกิจการได้ เป็นหัวหน้างานได้นะคะ หรือเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการหาเงินได้อะค่ะ เขาเรียกว่าคุณมีความรู้ความสามารถมีการปรับตัวค่อนข้างเก่ง แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ ในเรื่องของการจัดการการบริหารงาน มีลูกน้อง มีบริวาร มีคนคอยช่วยเหลือนะคะ เรียกว่ามีเงินสุขสบายด้วยซ้ำนะคะ เพียงแต่ว่าจะไม่ใช่เน้นในเรื่องของเงินอย่างเดียว บางทีคุณอาจจะไปเน้นในเรื่องของการทำงาน การบริหารต่างๆเพิ่มขึ้นด้วยอะค่ะค่ะในเรื่องของการงานนะคะ การงานเพิ่งมองว่าตอนนี้คุณจะเป็นอาจจะกุมในส่วนของโปรเจกต์หรืองานที่เป็นมูลค่าเยอะก็ได้ด้วยเช่นกัน หรือชีวิตก็คือมองว่าเงินนะคะมันมีอยู่แล้วแบบสุขสบาย แล้วก็ให้เงินสามารถที่จะเป็นมูลค่าในการเลี้ยงชีพให้กับคุณได้นะคะ รวมถึงคุณมีความขยันขันแข็งนะคะ ในเรื่องของการทำงานหาเงิน แต่เป็นแบบว่างานของคุณนะคะ จะเป็นงานที่ว่าโปรเจกต์ดีๆ โปรเจกต์ใหญ่ๆ เงินดีๆเข้ามาค่ะ รวมถึงบางครั้งอะค่ะ งานของคุณก็คือคุณนั่งสบายๆ ก็มีเงินเข้ามาได้ด้วยเช่นกันนะคะ ค่ะ เรามาดูในส่วนของความรักนะคะ โอ้โห ความรักเพิ่งมองว่าสำหรับท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ เป็นช่วงที่ชีวิตมีความสุขสนุกสนานนะคะ เฮฮาปาร์ตี้เลยคุณดูสิคะ เก้าถ้วยนะคะ เป็นพรั่งพร้อมด้วยสิ่งที่มีความสุขนะคะ อ่า เพิ่งมองว่าดังนั้นชีวิตของคุณนะคะ ไพ่ชุดที่หนึ่ง มีความสุขในเรื่องของครอบครัวนะคะ เรามาดูในส่วนของท่านที่ยังไม่มีนะคะ ท่านที่ยังไม่มีคนรักเนี่ย เพิ่งมองว่า คุณสามารถที่จะมีโอกาสเจอกับคนรักหรือคู่ครองได้นะคะ โดยการที่คุณไปเข้ากิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงครอบครัวต่างๆอะค่ะ หรือแม้แต่ครอบครัวมีโอกาสที่จะแนะนำคนรักให้กับคุณได้เช่นกันนะคะ ค่ะ เรามาดูไพ่อยากบอกอะไรนะคะ โอ้ สัตว์คู่บุญนะคะ ปีเสือ อืม ค่ะ ก็คือตัวนี้เพิ่งมองว่า คุณมีบริวาร มีสัตว์เลี้ยง มีคนคอยดูแลหรือคนคอยช่วยเหลือค่ะ เป็นคนที่แบบว่าช่วยอุดหนุนช่วยดูแลเรานะคะ ดังนั้นจริงๆสำหรับไพ่กองที่หนึ่งเพิ่งมองว่าชีวิตมีความสุขมีความมั่นคงนะคะ คุณดูสิคะ อันนี้เป็นกษัตริย์นะ อันนี้ก็เป็นราชินีนะคะ อันนี้ก็ตั้งเก้าถ้วยขาดอีกถ้วยเดียวก็สิบถ้วยแล้ว แล้วแถมสัตว์คู่บุญก็เป็นผู้นำในการล่าสัตว์อีกใช่ไหมคะ อ่า ดังนั้นกองที่หนึ่งเพิ่งถือว่าอาทิตย์หน้าเป็นอาทิตย์ที่ดีมากสำหรับคุณค่ะ เรามาดูกันต่อในส่วนของกองที่สอง ค่ะในส่วนของกองที่สองนะคะ กองที่สองสำหรับท่านที่เลือกนะคะ เพิ่งมองว่าการเงินของคุณนะคะ เวลาจะใช้จ่ายอะไรให้ใช้ความคิดแล้วก็พิจารณาถึงความเหมาะสมนะคะ ในเรื่องของสิ่งที่จะใช้เรื่องของการจับจ่ายใช้สอยเรื่องของข้อกำหนดข้อสัญญาต่างๆให้ชัดเจนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเซ็นสัญญาอะไรก็ตามเพื่อให้ได้มา หรือเพื่อที่จะเสียเงินไปก็ตามอะค่ะ แนะนำดูรายละเอียดให้ชัดเจนดูให้รอบคอบนะคะ ถ้าไม่มีความรู้เพียงพอแนะนำให้ปรึกษาท่านอื่นเพิ่มนะคะ รวมถึงในเรื่องของการเงินคุณเป็นคนที่ตรงต่อเวลานะคะ รวมถึงเป็นคนที่ มีความแบบเท่าเทียม มีความยุติธรรมในเรื่องของการให้หรือการรับสิ่งต่างๆค่ะ ดังนั้นในเรื่องของการเงินบางครั้งอาจจะหามาได้อย่างยากลำบากหรือใช้ระยะเวลาบ้างก็ตาม แต่เพิ่งมองว่ามันก็ยังมีกินมีใช้นะคะอ่าทีนี้มาในเรื่องของการงานนะคะ นี่การงาน เพิ่งมองว่าการงานของคุณนะคะ มีโอกาสที่อาจจะมีเรื่องจุกจิกบ้างนะคะ มาทำให้คุณรู้สึกว่าปวดหัว รู้สึกไม่ค่อยสบายใจอย่างนั้นนะคะ หรือหรือรู้สึกว่าเหมือนมันแบบเหนื่อยๆ คือเหมือนกับแบบว่างานมันไม่ได้ราบรื่นอย่างนั้นนะคะ ดังนั้นคือวิธีการนะคะ ลองพูดคุยกันก่อน ลองตกลงกันก่อน เจรจากันให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าไม่ได้จริงๆอะค่ะ มีวิธีคือหนึ่งสู้ สอง ถอยนะคะ ดังนั้นเราต้องดูในส่วนของประสิทธิภาพในเรื่องของการงานของเรา ว่ามีพร้อมเพียงพอไหมที่จะกระทำในสิ่งต่างๆที่เราตัดสินใจนะคะ อย่างในภาพอะค่ะ อ่า ก็จะมีเป็นแฟรี่เนาะ กับอาจจะเป็นไม่แน่ใจเป็นออคหรือเปล่าอะค่ะ ค่ะ ก็จะมีในส่วนของเนี่ยก็จะลุมกันใช่ไหมคะ ห้า ห้าตัวเล็กกับหนึ่งตัวใหญ่ อ่า ทีนี้ตัวใหญ่อะค่ะ ถ้าตัวใหญ่เป็นคุณนะคะ คุณก็ต้องพิจารณาดูว่าเวลาเขาลุมมาเงี้ยมันอาจจะเจ็บเล็กๆน้อยๆ อ่ะ มันคุ้มไหม หรือว่า ถ้าเราถอยหรือเราพูดคุยกันดีๆ อาจจะได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รวมถึงคุณจะต้องแบบค่อยๆคุยหรือว่าเจรจาให้ดีเพื่อให้แบบมันไปทิศทางเดียวกันเราจะได้มีหนทางในการหนีก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ <coughs> เรามาดูในส่วนของกองที่สองต่อนะคะ กองที่สองในส่วนของความรักนะคะ ความรักสำหรับท่านที่มีคนรักอยู่แล้วอะค่ะ บางครั้งก็ต้องระวังในเรื่องของว่าหนึ่ง มีอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ไม่เปิดเผย พูดไม่หมด คุยไม่หมดก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ รวมถึงในเรื่องของการว่าคุณต้องศึกษาให้ดีว่าผู้ชายค่ะ หรือผู้หญิงคนนั้นเขามีคู่อยู่แล้วหรือเปล่าด้วยนะคะ เอ่อ เป็นในช่วงของการศึกษาการดูใจกัน แล้วก็ถ้าอยากจะไปเที่ยวไหนก็ไปเที่ยวกลางคืนก็เป็นการสร้างความโรแมนติกให้กับครอบครัวได้เช่นกันนะคะ รวมถึงบางทีคุณอาจจะรู้สึกเหงาเหงา เบื่อเบื่อแล้วก็อาจจะคิดถึงแม่บ้างนะคะ ค่ะสำหรับท่านที่ยังไม่มีอะค่ะ เพิ่งมองว่าใจเย็นๆก่อนนะคะ เป็นช่วงที่ว่าคุณหาความรู้ คุณดูพิจารณาในผู้ชายที่มีหรือพิจารณาในถึงสิ่งต่างๆที่เป็นไปอะค่ะ คุณก็ต้องพิจารณาดูว่าคุ้มไหมกับการที่ว่าคุณจะมีคนรักหรือคู่รักในเวลานี้นะคะ ดังนั้นถ้าคุณรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ มันยังไม่เจอ เราก็ใจเย็นๆก็ได้ เราสวยเลือกได้นะคะ ค่ะ เรามาดูในส่วนของไพ่อยากบอกอะไร ไพ่อยากบอกว่าจริงๆก็ถ้ามีราวมีอะไรเงี้ยก็ไม่อยากให้ข้ามนะคะ เออ ไพ่เขาก็เตือนมา รวมถึงอะไรที่มันเป็นของต่ำนะคะ ของดำดำของสกปรก เราก็ไปอย่าอย่าไปยุ่ง ก็คือถ้าไปแตะไปอะไรเงี้ย เราก็ล้างมือล้างอะไรให้สะอาดนะคะ แต่สิ่งสำคัญก็คือเราทำจิตใจให้ผ่องใสนะคะ คิดแต่สิ่งที่ดี ทำแต่สิ่งที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพูด การคิด หรือเป็นแบบมโนกรรม กายกรรม วจีกรรมเนาะ ทุกๆอย่างในเรื่องของการกระทำด้วยนะคะ เอ่อ ไพ่เขาก็เตือนมาว่าต้องระวังในเรื่องของแบบว่าความคิดของเราที่จะเสื่อมถอย การกระทำหรือบุญอะไรต่างๆด้วยก็ตามนะคะ เพิ่งถึงอยากแนะนำว่า เอ่อ ในจุดของคุณนะคะเนี่ยให้ทำงานอะไรด้วยความยุติธรรม ไม่ว่าจะเป็นการเซ็นสัญญาในการพูดคุยในการทำงานเนี่ยมาให้ตกลงด้วยดี แล้วก็ระวังในเรื่องของการเจอคนมาหลอกลวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือคนที่ไม่จริงใจ หรือบางทีอาจจะแบบว่าเราไม่ได้ตั้งใจแต่เขามาบีบบังคับเราก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะ อ่ะ ยังไงพึ่งก็ขอให้มีความสุขนะคะ ในส่วนของกองที่สอง เรามาดูในส่วนของกองที่สามต่อค่ะ เอาน่ะ ดูกองที่สามที่เพิ่งเลือก อย่างไรก็ตาม พึ่งก็ยังมีสิบเหรียญปลอบประโยชน์ <laughs> โอเคค่ะ เอ่อ มาในส่วนของกองที่สามนะคะ จริงๆอันนี้ เป็นไพ่ เจ็ดสิบแปด doors นะคะ ก็คือเป็นในส่วนของ เจ็ดสิบแปด ประตูค่ะ ที่จะช่วยในเรื่องของการค้นหา แล้วก็เฉลยรูปแบบต่างๆนะคะ อ่ะมา เรามาดูดูในส่วนของเรื่องของการเงินก่อนเนาะ การเงิน โอ้ยดูสิ อ่า มีคนมาเคาะประตูจะให้เงินเราค่ะ ถึงแม้จะเป็นเด็กก็ตามนะ ได้เงินดีกว่าไม่ได้ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นกองที่สามเนี่ย คุณจะมีเงินมีทองเข้ามาได้นะคะ ก้อนเล็กก้อนน้อยเก็บไปก่อน เพียงขอให้ถูกสลากออมสินห้าล้าน <laughs> อ่ะมาต่อค่ะ ค่ะ มาส่วน เอ่อ มาในเรื่องของ อุ๊ย จริงๆอันนี้ก็การเงินเนาะ มองว่า มีเงินนะคะ มีเงินเข้ากองเล็กกองน้อย มีคนมาให้ มีคนมาแนะนำ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการงาน หรือช่องทางต่างๆนะคะ ดังนั้นถ้ามีลู่ทางอะไร มีใครแนะนำอะไร รับไปก่อนเงินเล็กเงินน้อยสะสมไปเถอะค่ะช่วงนี้นะคะ ค่ะ ในส่วนของ การงาน การงานนะคะ เพิ่งมองว่าเป็นช่วงที่สนุกกับงานนะคะ แล้วงานนั้นอาจจะยุ่งเกี่ยวกับมูลค่าของเงินกิจการ หรือทรัพย์สินที่มูลค่าเยอะก็ได้ หรือว่างานเยอะก็ได้ด้วยเช่นกัน แต่งานเยอะเงินก็เยอะตาม หรือทำงานเกี่ยวกับพวกการเงินบัญชีอะไรต่างๆ ที่จะต้องแบบว่ามานั่งคำนวณหรือภาษีอะไรต่างๆอะค่ะ ใช่ แต่โดยรวมก็คือเพิ่งมองว่ามีความสุขกับงานที่ทำนะคะ แล้วก็มีความสนุกสนานด้วยนะคะ บางครั้งอาจจะอยู่ห่างบ้านหาอะไรบ้างในเรื่องของการงานนะคะ ค่ะ ก็คือมองว่าในเรื่องของการงานก็อาจจะมีความเสี่ยงเล็กๆน้อยๆ เพราะว่าดูสิ น้องเขาทำ บ้านบนต้นไม้ใช่ไหม แต่ทีนี้บันไดหายไปไหนเนี่ย <laughs> ก็ปีนขึ้น อ่ะ มันก็อาจจะมีความเสี่ยงบ้างเท่านั้นเองนะคะ ใช่ แต่คือสิบเหรียญยังไงก็คือมีความสุข มีทางออกเห็นไหมคะ มีทางออกหลายทางนะคะ แล้วบ้านเห็นปะ ก็หน้าต่างประตูเต็มไปหมด เพราะฉะนั้นคือการงานของคุณจริงๆมีทางออกนะ ให้ใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆคิดหาหนทางค่ะ ในเรื่องของความรักนะคะ ต้องบอกคนโสดมาทางนี้ใช่ไหม <laughs> สำหรับท่านที่มีอยู่แล้วนะคะ ค่ะ ก็เพิ่งมองว่าก็เป็นจังหวะที่ว่า อาจจะมีโอกาสไปท่องเที่ยว มีคนมาแนะนำ เอ่อ มีคนมาช่วยเหลือหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้ด้วยเช่นกัน ทีนี้สิ่งที่ต้องระวังก็คืออาจจะมีแบบ เอ่อ เขาอาจจะมีทางเลือกอื่นด้วยหรือเปล่า อันนี้เท่านั้นเองนะคะ แต่จริงๆในส่วนของตัวนี้เพิ่งก็มองว่า เอ่อ เป็นเรื่องของความรักเนาะ เออ ก็ถ้าเกิดมีใครมาแนะนำอะไร อ่ะ เราก็ฟังหูไว้หูงั้นนะคะ ใช่ เขาอาจจะมาชี้ช่องทางในเรื่องของความรักที่บางทีเรามีปัญหากับคนรักหรือคู่ครองก็ได้นะคะ แต่เพิ่งมองว่าความรักก็มีความสุขนะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะต้นไม้คุณดูสิคะ ผลส้มเต็มเลย ดังนั้นนี่เขาอาจจะเป็นคนที่มาชี้แนะให้กับผู้ชายคนนี้ก็ได้ แล้วแต่ทีนี้คือโดยรวมก็คือมีความอุดมสมบูรณ์นะคะ ในชีวิตของครอบครัวค่ะ ส่วนท่านที่ยังไม่มีนะคะ เพิ่งมองว่าโอ๊ยอาจจะมีคนมาแนะนำก็ได้นะ นี่นี่เธอสนใจไหมอะไรเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นช่วงจังหวะที่ว่าอย่าเพิ่ง work from home ตลอดเวลา เราต้องมีเวลาออกไปข้างนอกบ้าง เพียงแต่เราก็ต้องระวังตัวเท่านั้นเองนะคะ ใช่ เพราะว่าถ้าเราไม่ออกไปเนี่ย เราจะไปเจอคนได้ยังไง ถูกต้องไหมอืมนะคะ ค่ะ โอเค แล้วก็สำหรับถ้าไพ่อยากบอกอะไรนะคะ ไพ่อยากบอกว่า จริงๆไพ่ขึ้นภาพลวงตานะ แต่ผึ้งอาจจะตีบวก <laughs> ภาพลวงตาจริงๆก็หมายถึงว่าสิ่งที่คิดไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่กังวล สิ่งที่ เอ่อทั้งบวกทั้งลบก็ตามนะคะ มันเป็นสิ่งที่ว่าเราคิดไปเอง เรากังวลไปเองก็ได้ด้วย แล้วมันเป็นในเรื่องของความรู้สึก แล้วก็อารมณ์ที่เราทำไปนะคะอ่าแต่ทีนี้ถ้ามองในแง่บวก อันเนี้ยก็ถือว่าเก่งอ่ะ มีฝีมือเห็นปะคะ สามารถแบบว่าปั้นน้ำอะค่ะ ให้เป็นรูปสัตว์ได้อะ สัตว์ก็คือการเคลื่อนไหวได้เห็นไหมคะ น่ารักด้วยนะคะ เออ ผึ้งก็มองว่าคุณมีฝีมือ เห็นไหมเรามองบวกได้ คุณมีฝีมือ คุณเป็นคนเก่งนะคะ ดังนั้นนะคุณสามารถที่จะทำให้คนอื่นน่ะเขาเห็นในสิ่งที่คุณเสนอ ในสิ่งที่คุณคิดได้ ดังนั้นให้ใช้ความคิดพิจารณานะคะ เสนอแต่สิ่งที่ดีๆและสร้างสรรค์ค่ะ ค่ะ เรามาดูกันต่อ ในส่วนของกองที่ สี่นะคะ ค่ะในส่วนของกองที่สี่นะคะ เพิ่งมองว่าคุณเป็นคนที่ตรงนะคะ เรื่องของการเงินนะคะ มีอะไรก็เด็ดขาดด้วยซ้ำอะค่ะ เออ ให้ไม่ให้ พูดแล้วพูดเลยมา แล้วก็เป็นคนที่เชื่อมั่นในเรื่องของการเงินมาก คือมีเงินนะ แต่เวลาจะให้ใครต้องมีเหตุผล อ่า หรือเวลาที่จะรับก็ต้องมีเหตุผลนะคะ คือไม่ใช่ว่าจะให้ใครง่ายๆ หรือรวมถึงเวลาการหาเงินของคุณนะคะ จะไม่ได้หามาแบบว่า นั่งเฉยๆแล้วเงินมา แต่จะเป็นลักษณะเหมือนกับว่า ต้องมีการเผชิญอุปสรรคบ้าง ต้องมีความท้าทายเข้ามาในชีวิตนะคะ รวมถึงต้องมีการหาโอกาสอะไรต่างๆ แก้ไขปัญหา เอ่อ การช่วยเหลือคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ดังนั้นคือถึงจะได้เงินนะคะ แต่คือว่าคุณอาจจะมีคนอื่นช่วยทำด้วยนะ ไม่ใช่แค่ตัวคุณคนเดียว เพราะอันนี้เป็นคิง คิงดาบ กษัตริย์ใช่ไหมคะ เขาก็ต้องมีคนมีบริวาร มีคนคอยช่วยเหลือ มีคนที่แบบว่าคอยแนะนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ แต่คือถามว่าเขาสู้ไหม เขาก็สู้นะ เพราะเขามีดาบ ดังนั้นคือเขาไม่ใช่ว่าให้คนอื่นทำคนเดียว แต่ตัวเขาก็ไปด้วยนะคะ คนนี้ ค่ะ แล้วก็จริงๆคือมันมีในเรื่องของอิสระทางการเงินได้นะ เพราะจริงๆ เพราะดาบมันก็คือธาตุลมใช่ไหมคะ ธาตุลมมันก็มีนกเห็นไหมคะ อ่า นกบิน ดังนั้นเนี่ยจริงๆอะค่ะ คุณอาจจะเป็นแบบทำอาชีพอิสระก็ได้ ขายของตามตลาดนัด ขายของออนไลน์ ขายที่นู่นที่นี่อย่างนั้นนะคะ เพื่อเป็นช่องทางได้นะ ค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ การงานค่ะ การงานของคุณได้สองถ้วยอ่าสองถ้วยก็คือมองว่ามีบัดดี้ มีหุ้นส่วน มีคู่หูที่ดีนะคะ มีคนคอยช่วยเหลือ มองว่าการงานมีความสุขนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ค่ะ การงานก็คือ เพิ่งมองว่าถ้ามีหุ้นส่วน มีการเปิดกิจการอาจทำได้นะคะ รวมถึงอาจจะมีทำงานกับคนรัก ทำงานกับครอบครัวก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ รวมทำงานของกินขายน้ำขายเครื่องดื่ม ขายในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์อะไรต่างๆทำได้ จัดซุ้มแต่งงานอะไรต่างๆก็ได้ด้วยเช่นกัน รวมถึงไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือเช่นแบบแพทย์พยาบาลอะไรพวกนี้ก็ได้ด้วยนะคะ เพราะอันนี้น่าจะถ้าจำไม่ผิดอันนี้น่าจะเป็นคาถาเกี่ยวกับการรักษาค่ะ ทีนี้ในเรื่องของห้าดาบอ่ะความรัก ความรักของคุณนะคะสำหรับท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วเนาะ มันจะเป็นประเภทแบบว่า คุณเป็นคนที่ยอม ไม่ยอมหักเลยไม่ยอม ไม่ยอมงอ ยอมหักไม่ยอมงอใช่ไหมแต่ความเป็นจริงก็คือคุณไม่ยอมอะไรเลยอะค่ะ คุณค่อนข้างจะดื้อเชื่อมั่นในตนเอง แม้จะเสียอะไรไปก็ตามอะค่ะ ดังนั้นจริงๆอะเพิ่มความอ่อนโยนอ่อนหวานคุณเห็นไหมนี่นี่นี่เพิ่มถ้วยเข้าไปในชีวิตคู่นะคะ เพื่อให้มีความสุขคนอื่นจะได้ไม่เสียใจคุณดูสิเห็นไหม มีคนเสียใจอยู่นะคะ เออ คือแม้แต่คุณได้ผลประโยชน์แต่คุณต้องคิดว่า เอาง่ายๆนะสมมตินะ แฟนคุณดูแลลูกตัวคุณทำงาน ไม่ว่าจะฝ่ายหญิงฝ่ายชายก็ตามนะคะ อ่า คุณก็อย่าคิดแต่ว่าคุณทำงานแล้วเหนื่อย ฝ่ายนั้นเขาก็ทำงานเหนื่อยเหมือนกันนะคะ การดูแลลูก การดูแลเด็ก การทำความสะอาดบ้าน งานมันมีตลอดเวลาค่ะ จะบอกว่าจับฉายมาก ทำงานบ้าน เพิ่งขัดห้องน้ำ เพิ่งยังโอ้ยเหนื่อยมาก เหงื่อออก เจ็บนิ้วอีกต่างหาก แถมกัดอีก เออค่ะ นั่นแหละ เพราะฉะนั้นคือ ถึงบอกอะค่ะ บางครั้งอะค่ะ ไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรก็ตาม มีการต่อรอง มีการคุย มีอะไร คุณต้องมองเขามองเรา คือแต่ละคนการทำงานอาจจะไม่เหมือนกัน ความถนัดต่างกัน แต่มันก็คืองานค่ะ เพราะว่าถ้าเขาไม่ทำ เราก็ทำ ถูกไหมคะ เออ เพราะฉะนั้นคือมีอะไรก็ค่อยๆคุยกัน ประนีประนอมใจเย็นๆนะคะ ค่ะ แล้วก็ถ้าไพ่อยากบอก อ่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เดี๋ยวก่อนนะ สำหรับท่านที่ยังไม่มีคนรัก พึ่งก็มองว่าเป็นช่วงที่คุณยังไม่พร้อมด้วยซ้ำอะค่ะ ตอนนี้มันเหมือนคุณยังมี อุป ยังอาจจะไม่ลืมรักเก่าก็ได้ หรืออาจจะมีในส่วนของความรู้สึกเล็กๆที่มันเก็บไว้ในใจ ทำให้คุณรู้สึกว่ายังไม่พร้อมที่จะมีใคร หรือความรู้สึกที่ว่าเคยอกหัก เคยเสียใจ เคยผิดหวัง หรือเคยรู้สึกว่ามันไม่ใช่อะค่ะ มันยังอยู่ในความคิดของคุณนะคะ ทำให้คุณแบบยังจมอยู่กับตรงนั้น ดังนั้นให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ หรือว่าช่วยชโลมจิตใจของคุณนะคะ หลังจากนั้นค่อยๆก้าวเดินต่อไปเนาะค่ะ ส่วนไพ่อยากบอกอะไรไพ่อยากบอกว่าโอ้ยดูสิดูสินี่ ทำบุญทำทานนะคะโดยเฉพาะกับพระสงฆ์หรือสิ่งที่คุณเคารพนับถือเห็นไหมวิธีการแก้ดูสิอยู่คล้ายๆกันเลย พากันไปทำทั้งคู่เลยค่ะ ทั้งสามีภรรยาลูกเลิกนะคะญาติพี่น้องไปได้หมดนะคะหรือแม้แต่ทำบุญบ้านก็ได้ด้วยนะคะอ่าเขาเรียกว่ามันจะเป็นสิริมงคลให้กับตัวคุณนะคะแล้วจะบอกให้ว่าจะมีเงินมีทองไหลมาเทมาชีวิตจะมีความสุขสมบูรณ์เลยเพราะอะไรรู้ไหมคะ แปดเก้า แปดเก้า ก็คือการความสมบูรณ์ของราหูนะคะหรือคุณจะไหว้พระราหูก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะพระราหูเนี่ยเป็นได้ทั้งมองในแง่บวกนะคะเป็นได้ทั้งแบบการหาเงินเก่งการมีความคิดไม่เหมือนใครความฉลาดเฉลียวอ่าในแง่ลบก็อาจจะมีในเรื่องของความโลภอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องของการมากเกินพอดีอะไรต่างๆอะค่ะแต่โดยรวมจริงๆเพิ่งก็มองว่ามันคือความสมบูรณ์แล้วเขาคือจริงๆอะพระราหูอะค่ะเป็น มันเหมือนกับว่าเอ่อท่านก็ เป็นคนที่ไม่ไม่ค่อยฟังใครแล้วก็เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นเป็นคนที่บางครั้งคือทำอะไรด้วยตัวคนเดียวด้วยซ้ำนะคะทีนี้คือสิ่งหนึ่งก็คือเนี่ยเห็นไหมเพิ่มในเรื่องของ การประนีประนอมการทำงานกลุ่มการทำงานเป็นทีมนะคะมีอะไรก็ปรึกษาหารือกันจะช่วยให้ชีวิตคู่ประสบความสำเร็จได้นะคะค่ะยังไงพึ่งก็ฝากติดตามฝากกดถูกใจนะคะหรือกดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยในเพจดูดวงผึ้งน้อยนะคะแล้วก็ YouTube ดูดวงผึ้งน้อยด้วยขอให้ทุกท่านนะคะมีแต่ความสุขความเจริญมีเงินมีทองไหลมาเทมาสุขภาพแข็งแรงนะคะ ด้วยนะโมพุทธายะนะคะโอมศรีคเนศยานมหาขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ